ครับ สวัสดีครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ มาชมต้นสมุนไพรแล้วก็จะมีการเก็บ เพื่อไปใช้ทำยานะครับ ดูต้น นะครับเขาเรียกว่าต้น ปีบหรือต้นกาสะลองนะครับ ก็ขึ้นทั่วไปในบริเวณป่านี้นะครับ สำหรับส่วนที่ใช้ทำยา ก็คือดอกนะครับ ไป ใช้ในยาประกอบ กับ ยา เป็นยาแก้โรคคัดจมูก ไซนัสนะครับโรคไซนัสจมูก ก็จะเก็บไปนะครับ แต่การเก็บเดี๋ยวจะไปเก็บอีกต้นหนึ่งนะครับซึ่งมันร่วงแล้วอันนี้อยู่บนต้นยังไม่ค่อยร่วง ต้นนี้ดอกใหญ่ครับ ต้นกาสะลองหรือต้นปีบ นะครับ ดูแล้วครับต้นนี้ต้นแก่แล้วมีต้น มีฝักแก่มีดอก นะครับ มีฝักอ่อนต้นนี้รู้สึกน่าจะสมบูรณ์นะครับเพราะปกติมันจะไม่เคยเห็นฝักยาวขนาดนี้ ส่วนนี้ครับนี่ดอก คือก็ต้องนำดอกไปตากแดดให้แห้งนะครับ วิธีใช้ก็ต้อง เพื่อในการแก้อาการของ ไซนัสจมูก ก็ ขูดต้นข่อย กับ ขูดคล้ายๆเป็นยาสูบ แล้วก็ผสมกับอันนี้นะครับบดผสมกัน ให้เหมือนยาสูบนะครับแล้วก็ม้วนด้วยใบจากหรือใบตองสูบ จะช่วยลดอาการคัดจมูกอักเสบ จมูกเนื่องจากไซนัส เดี๋ยวไปเก็บอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้นะครับเต็มเลย สำหรับแก้ไซนัสนะครับ พอแล้วขนาดนี้ เมื่อได้ต้นดอกปีบมาแล้วหรือกาสลองแล้วก็ เอาไปตากแดดให้แห้ง นะครับก็ สัก 2-3 แดด มันก็แห้งแล้วก็เราก็จะ เอาไปผสมกับ เขาเรียกว่าอะไร ถากจาก ข่อย กระพี้ข่อย แล้วก็มวนยาสูบก็ใช้การได้ รสชาติมันก็อาจจะ แสบๆ ถ้าลองสูบดูก็มันก็ ทำให้จมูกโล่ง นะครับสำหรับคนที่เป็น ไซนัส สำหรับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ตากแล้ว ลองใช้แล้วครับสูบแล้วนะครับอันนี้ ก็คอย ตากให้แห้งแล้วก็ใช้มีดขูด เนี่ยครับ แล้วก็ม้วนด้วยใบจากหรือ ใบตองผสมกันสองอย่างนี้นะครับ ทำให้แหลกนะครับอันนี้ก็จะเป็นขุย เล็กๆม้วน คล้ายๆยาสูบ นะครับแล้วก็ไปใช้การได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรของ หมอยาพื้นบ้านนะครับ ที่ เขาใช้กันในการแก้ ริดสีดวงจมูกพวกไซนัสอักเสบ อันนี้เดี๋ยวก็ไปตากสักสองแดด แดดแรงๆก็สองแดดสามแดดก็เรียบร้อยแล้ว ข่อยนี่ก็ไปตัดมานะครับแล้วก็ลอกเปลือกแล้วก็ตากให้แห้ง ลอกเปลือกเนาะไม่ใช่ใช้ทั้งเปลือกลอกเปลือกเอา กระพี้ ส่วนนี้ ขูดใช้มีดขูดเอานะครับ ถ้าใครเป็นก็ ลองใช้ดู นะครับมันก็หาไม่ยาก ต้นข่อยนี่ขึ้นทุกภาค แล้วก็ต้นกาสลองหรือต้นปีบนี่ก็ ขึ้นทั่วไป นะครับขึ้นทั่วไป มีกลิ่นหอมนะครับ ทำให้การสูบมันมีรสชาติดีขึ้นอีกหน่อยหนึ่งไม่แสบจมูก ครับก็คลิปนี้ก็เป็นการแนะนำ สำหรับที่ใครเป็นไซนัสอักเสบโพรงจมูกอักเสบหรือจมูกอุดตันสูบ ให้โล่งจมูกได้นะครับ ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ